สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินนาติ แปลว่า การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีครับ ผม DUMMY RETURN ครับ อารมณ์ขันและความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ไม่รบกวนหมา ปกติสมเด็จท่านมักจะครองไตรแพรเก่าคร่ำคร่า เมื่อเวลาไปกิจนิมนต์หรือแม้แต่งานพระราชพิธีต่างๆ จนกระทั่งรัชกาลที่ 4 ไม่สบายพระทัยที่สมเด็จครองไตรแพรเก่าๆ ไม่สมฐานะพระราชาคณะผู้ใหญ่ ดังนั้นรัชกาลที่ 4 จึงโปรดเกล้าพระราชทานไตรแพรอย่างดีแด่สมเด็จ พร้อมกับทรงกำชับว่า ขอให้ท่านครองไตรแพรนี้เวลาเข้ามาในงานพระราชพิธี แต่ปรากฏว่าท่านยังคงครองไตรแพรเก่าๆตามเดิม แถมยังมาช้าถึงขั้นมหาดเล็กต้องไปตามถึงวัดระฆัง รัชกาลที่ 4 ทรงเรียกมหาดเล็กที่ไปตามสมเด็จมาซักถาม ได้ความว่า เมื่อตอนไปถึงวัดและขึ้นไปบนกุฏินั้น พบว่าท่านนั่งอยู่ตรงนอกชานกุฏิซึ่งมีไตรแพรพระราชทานวางใกล้ประตูแต่มีลูกหมาตัวหนึ่งขึ้นไปนอนหลับอยู่บนไตรแพรนั้น ท่านได้แต่นั่งรอให้ลูกหมาตื่น เพื่อจะนำไตรแพรมาครอง แต่รออยู่นานลูกหมาตัวนั้นก็ยังไม่ยอมตื่น ท่านจึงต้องครองไตรแพรเก่าๆมาร่วมพิธีอย่างที่เห็น เมื่อรัชกาลที่ 4ทรงทราบ ความไม่พอพระทัยก็สิ้นไป แล้วทรงทราบถึงเหตุผลถึงความล่าช้า แม้จะมาทันตามกำหนดพระราชพิธีก็ตาม ก็เพราะท่านมัวแต่นั่งรอลูกหมาที่หลับอยู่บนไตรแพร ในเมื่อมันไม่ยอมตื่น ท่านก็ไม่รบกวนมันนั่นเอง เมตตามหาโจร คราวหนึ่ง ขณะที่สมเด็จพระพุฒาจารย์โตกำลังจำวัดอยู่ในเวลาดึกสงัด มีขโมยแอบย่องเข้ามาใต้ถุนกุฏิเอื้อมมือขึ้นทางช่อง หวังหยิบเอาตะเกียงลานที่วางอยู่ทางปลายเท้าของท่าน แต่หยิบไม่ถึง เจ้าพระคุณสมเด็จรู้ตัวตื่นขึ้นพอดี ท่านไม่ได้ร้องไล่ แต่กลับเอาเท้าเขี่ยตะเกียงให้ อีกคราวตอนท่านกลับจากแสดงธรรมเทศนาที่ต่างจังหวัดโดยทางเรือ ได้เครื่องกัณฑ์เทศน์เป็นเสื่อ หมอน ระหว่างจอดเรือพักนอนตอนกลางคืน มีขโมยลอยเรือเข้ามาเงียบๆ ขวาเอาเสื่อไป เจ้าพระคุณเฝ้าดูอยู่ในความมืด จึงพูดขึ้นเรียบๆว่า เอาหมอนไปด้วยสิจ๊ะ พวกโจรตกใจรีบจ้ำเรือหนี ท่านก็โยนหมอนตามไปให้ ขายผ้าไตรจีวรเอาหน้ารอด พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริ ให้พระอารามหลวงริมน้ำแต่งเรือเข้าประกวด และพระองค์ก็เสด็จไปทอดพระเนตรที่ท่าราชวรดิตตำหนักแพ วัดต่างๆที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ต่างแข่งกันประดับประดาเรืออย่างวิจิตร มีแต่เรือของวัดระฆัง เป็นเรือสำปั้นเก่า และมีเพียงเณรพายหัวท้าย ตรงกลางมีลิงตัวหนึ่ง ผูกไว้กับหลัก แขวนป้ายที่คอว่า ขายผ้าเอาหน้ารอด พอพระองค์ทราบว่าเป็นเรือของสมเด็จพระพุฒาจารย์โต ก็ตรัสขึ้นว่า เขาไม่เล่นกับเรา ต่อมามีข้าราชบริพารไปถามความหมายของคำว่า ขายผ้าเอาหน้ารอด สมเด็จพระพุฒาจารย์โตอธิบายว่า พระสมณะย่อมหาสมบัติได้ยาก นอกจากมีผู้มีจิตศรัทธานำมาถวาย ซึ่งก็มีเพียงเครื่องอุปโภคบริโภค ย่อมไม่มีทุนทรัพย์ หรือสิ่งใดมาแลกเปลี่ยนลงทุน ซื้อหาสิ่งต่างๆ ที่จะนำมาประดับประดาเรือให้สวยงามได้ ถ้าจะทำเช่นนี้ได้ ต้องนำเอาผ้าไตรจีวรไปขายเสีย เพื่อเอาเงินมาทำทุนประดับเรือ จึงเท่ากับยอมขายผ้าเอาหน้ารอดไว้ก่อน ถึงแม้ว่าผ้าเป็นสิ่งจำเป็นต้องเอาไว้ใช้ห่มห่อสังขารกันร้อนหนาวตามนั้น หนีรัชกาลที่ 4 ด้วยมนต์นารายณ์แปลงรูป หลังจากพระมหาโตออกธุดงค์หนีหายไปหลายปี รัชกาลที่ 4 ทรงระลึกถึง และมีพระราชกระแสรับสั่งให้เจ้าเมืองทั่วพระราชอาณาจักร หาตัวพระมหาโตนำส่งเมืองหลวงให้ได้ พระมหาโตลองวิชาเปลี่ยนหน้า เรียกว่านารายณ์แปลงรูปทำให้คนรู้จักกลับจำไม่ได้ ต่อมาท่านพิจารณาเห็นว่าการกระทำเช่นนั้นทำให้พระรูปอื่นต้องถูกจับไปอดเช้าบ้าง อดเพลบ้าง ตากแดดตากฝน เพราะเข้าใจว่าเป็นท่าน ท่านจึงออกแสดงตนให้คนที่บ้านไผ่รู้จัก และนำตัวท่านส่งเข้าพระนคร บุญไม่เต็มบาทจากยายแฟงหัวหน้าซ่อง ยายแฟงมีอาชีพเป็นหัวหน้าซ่องนครโสเพณี ต่อมาคิดอยากสร้างกุศล จึงได้สร้างวัดใหม่ยายแฝงขึ้น ที่ตำบลป้องปราบศัตรูพ่าย ฝั่งพระนคร จากนั้นนิมนต์เจ้าพระคุณสมเด็จไปเทศน์ ตอนหนึ่งท่านเทศว่า ยายแฟงสร้างวัดครั้งนี้ได้ผลลานิสงส์พร่องไม่เต็มหน่วย เพราะเป็นเงินจากน้ำพักน้ำแรงคนอื่นที่ไม่ชอบด้วยธรรมนิยม ถ้าเปรียบอานิสงส์ด้วยเงินเหรียญบาท ยายแฟงก็ได้ไม่เต็มบาท ปัจจุบันวัดนี้ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดคณิกาผล พระสมเด็จเขียวแก้อหิวาต พ.ศ. 2416 เกิดโรคอหิวาตหรือโรคป่วงครั้งใหญ่ในพระนคร มีคนล้มตายเกือบ 4,000 คน เล่ากันว่ามีการแจกจ่ายพระสมเด็จชนิดปรกเมล็ดโพที่เรียกว่าสมเด็จเขียว ครั้นนั้นหญิงชื่อทูบมีอาการท้องเดินจนตัวซีดไม่รู้จะหายาที่ไหน
นึกถึงพระสมเด็จที่มีอยู่ จึงอาราธนาน้ำมนต์กินบ้าง เอาตบศีรษะบ้าง จนโรคหาย และว่ากันว่าคนอีกมากที่รอดตายเพราะพระสมเด็จเขียว สามเณรโตปราบจระเข้แต่ครั้นยังเป็นสามเณรโต บิดามารดาได้พาล่องเรือเพื่อนำไปฝากเรียนปริยัติธรรมกับพระครูที่หัวเมืองชัยนาทบุรี ระหว่างจอดเรืออยู่ที่ท่าในเวลากลางคืน มีจระเข้ตัวหนึ่งเสือกตัวขึ้นมาบนเรือ หวังคาบคนไปกิน สามเณรโตลุกขึ้นนั่งภาวนาอยู่ในประทุนเรือ ว่ากันว่าไม่ทันไรจระเข้ตัวนั้นก็อ่อนแรง อ้าปากไม่ออก ไม่ฟาดหานทำอันตรายคนบนเรือ พูดดีแม้แต่กับสัตว์เดรัจฉาน สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพูดจ้าจ๋ากับทุกคน แม้แต่กับสัตว์เดรัจฉาน ครามหนึ่ง สุนัขนอนขวางทางเดินของท่านอยู่ ท่านพูดกับสุนัขตัวนั้นว่า โยมจ๋าฉันขอไปทีจ๊ะ เมื่อมีคนถามว่าทำไมท่านจึงทำอย่างนั้น ท่านตอบว่า ฉันไม่รู้ได้ว่าสุนัขนี้เคยเป็นพระโพธิสัตว์หรือไม่ เพราะในเรื่องชาดกกล่าวว่าในการครั้งหนึ่ง พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นสุนัข ฉันอาหารเพื่อความไม่อร่อย เจ้าพระคุณสมเด็จมักฉันอาหารในบาตรเสมอ ซึ่งทำให้อาหารต่างๆเสื่อมรส หรือถ้าคำแรกรู้สึกว่าอร่อย ท่านก็จะฉันเพียงคำนั้นคำเดียวแล้วเอาไปให้พระรูปอื่น หรือเหลือไว้ให้ศิษย์หรือไม่ก็เอาไปให้ทานสุนัขนกกา กายามีญาติโยมนิมนต์มาฉันที่บ้าน ระหว่างเดินทางมาท่านจะเก็บใบไม้บางอย่างติดมือมาด้วย เวลาฉันก็เอาใบไม้เหล่านั้นเจือลงในอาหาร เพื่อให้สิ้นรสชาติอันโอชา
ศูนย์กลางของโลกอยู่ที่นี่ ในสมัยรัชกาลที่ 4 มีมิชชันนารีเข้ามาเผยแผ่คริสตศาสนาในสยามหลายคณะ ด้วยความเป็นปราชญ์ผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตในขณะนั้นทำให้นักบวชต่างศาสนามักมาแลกเปลี่ยนทัศนะกับท่านอยู่เนืองๆ ครั้งหนึ่ง ท่านนักบวชของคริสตจักรกล่าวสรรเสริญคุณธรรมของเจ้าประคุณสมเด็จ แต่ก็อดที่จะเปรียบเปรยไม่ได้ว่า ท่านเจ้าประคุณแม้จะมีธรรมะอันลุ่มลึก แต่ในทางโลกก็ไม่สู้จะรู้เรื่องนัก ท่านเจ้าประคุณย้อนว่า ตัวท่านก็คงเช่นเดียวกัน บาทหลวงว่าท่านรู้ดีทั้งทางโลกทางธรรม เช่น รู้ว่าโลกกลมไม่ได้แบน และมีปลาอานนท์หนุนอยู่ ดังคติความเชื่อของคนไทยที่ได้รับอิทธิพลพระพุทธศาสนา เจ้าประคุณแย้งว่า สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ 2,000 กว่าปีมาแล้ว ว่าโลกเรามีสันฐานกลม เช่นผลมะขามป้อม ที่พระองค์หยิบมาวางไว้บนฝ่าพระหัตถ์และอาตมายังรู้ด้วยว่าจุดศูนย์กลางของโลกอยู่ที่ไหน อยู่ตรงนี้ไงล่ะท่านบาทหลวง ท่านชี้นิ้วลงตรงหน้า ก็ท่านบอกอยู่แล้วว่าโลกกลม ฉะนั้นไม่ว่าจะเอานิ้วจิ้มลงไปที่ใด มันก็ตรงไปสู่จุดศูนย์กลางได้ทั้งนั้นแหละ ฝากคำพยากรณ์ชะตาเมือง หลังสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี สิ้นชีวิตตักใสในคืนวันเสาร์ที่ 22 มิถุนายน พ.ศ. 2415 เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อนายอาญาราช อิ่ม ผู้เป็นศิษย์ก้นกุฏิเข้าไปเก็บในกุฏิก็ได้พบกระดาษชิ้นหนึ่ง เขียนด้วยลายมือท่านเจ้าประคุณ เป็นคำทำนายชะตาเมืองในยุคกาลข้างหน้าว่า มหากาลผ่านยักษ์ รักมิตร สนิทธรรม จำแขนขาด ราชโจร ชนร้องทุกข์ ยุคทมิฬ ทินกาขาว ชาววิไล